เธอเคยเสียเวลาสอนคนที่ไม่อยากเรียนไหม เคยช่วยคนที่ไม่อยากช่วยตัวเองไหม เคยให้คำแนะนำแต่กลับถูกมองข้ามไหม ถ้าใช่ งั้นเธอกำลังทำผิดพลาดร้ายแรง เธอกำลังเทน้ำใส่ตะกร้า กำลังหว่านเมล็ดพืชบนหิน กำลังจุดไฟในสายฝน และที่แย่ที่สุด เธอกำลังเสียโอกาสในการช่วยคนที่สมควรได้รับการช่วยเหลือจริง ๆ ดูสิ เกษตรกรที่ฉลาดจะไม่หว่านเมล็ดข้าวบนพื้นหิน ไม่ว่าเขาจะอยากให้หินเป็นนาข้าวแค่ไหน เพราะเขารู้ว่า หินคือหินไม่มีวันเป็นดินเอง ในสมัยราชวงศ์หมิง มีนักปราชญ์คนหนึ่งชื่อหวังหยางหมิง เขาเป็นคนที่เมตตาอยากช่วยเหลือคนอื่นให้เก่งขึ้น เขาเปิดโรงเรียนสอนฟรี ต้อนรับทุกคนที่มาเรียน ในวันแรกมีคนมาเรียน100 คน เขาดีใจมาก สอนด้วยความเอาใจใส่ แต่ภายในสัปดาห์แรกเหลือแค่ 50 คน เดือนแรกเหลือ 20 คน ปีแรกเหลือแค่ 5 คน นักปราชญ์เริ่มเข้าใจ ปัญหาไม่ใช่ที่การสอนของเขา ปัญหาอยู่ที่ใจคนที่มาเรียน พวกเขาได้ไม่อยากเรียนจริงๆ พวกเขาแค่อยากได้อะไรฟรีๆ จากวันนั้นเขาเปลี่ยนวิธี เขาจะสอนแค่คนที่แสดงให้เห็นว่าอยากเรียนจริงๆ คนที่เต็มใจเสียสละ คนที่มาสม่ำเสมอ คนที่ถามคำถามที่แสดงว่าคิดตามผลที่ได้ นักเรียน5คนที่เหลืออยู่ กลายเป็นนักปราชญ์ชื่อดังทั้ง5คน พวกเขาเปลี่ยนแปลงโลกได้จริง นี่คือบทเรียนแรก การสอนคนที่ไม่อยากเรียน คือการเสียเวลาทั้งของเธอและของเขา การช่วยคนที่ไม่อยากช่วยตัวเอง คือการทำให้เขาขี้เกียจมากขึ้น ในคัมภีร์เต๋าเต๋อจิง มีคำสอนว่า เจ๋อเซิ่งจือจือ แปลว่า ผู้รู้จักไม่พูดมาก ผู้พูดมากไม่รู้จัก แต่วันนี้จะเพิ่มเติมให้ ผู้ที่อยากรู้ไม่ต้องบังคับ ผู้ที่ต้องบังคับไม่อยากรู้ การรู้จักแยกแยะคนที่สมควรสอนกับคนที่ไม่สมควรสอนมี7สัญญาณ สัญญาณแรก ดูจากการถามคำถาม คนที่อยากเรียนจริงๆ จะถามคำถามที่แสดงว่าเขาคิดตาม คำถามที่ลึกซึ้ง คำถามที่แสดงว่าเขาพยายามเข้าใจ แต่คนที่ไม่อยากเรียนจะถามคำถามแบบมีวิธีง่ายๆไหม ทำยังไงให้ได้ผลเร็วๆ ต้องทำเยอะไหม หรือแย่กว่านั้น เขาจะไม่ถามคำถามเลย แต่จะคอยแต่รับข้อมูลโดยไม่มีปฏิกิริยาใดๆ สัญญาณที่2ดูจากการลงมือทำ คนที่อยากเรียนจริง ๆ จะลงมือทำตามที่สอน แม้จะทำไม่สำเร็จ แต่จะพยายามซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วกลับมาถามปัญหาที่เจอ แต่คนที่ไม่อยากเรียนจะมีข้อแก้ตัวเสมอ ไม่มีเวลา ยาก ไม่เข้าใจ แต่จะไม่พยายามหาทางแก้ สัญญาณที่ 3 ดูจากการรับฟังคำติชม คนที่อยากเรียนจริง ๆ จะรับฟังคำติชมด้วยใจเปิด จะขอบคุณที่รับข้อมูลป้อนกลับ จะเอาไปปรับปรุงตัวเอง แต่คนที่ไม่อยากเรียนจะโต้แย้งคำติชม หาข้ออ้าง หรือเงียบไปเลย โดยไม่นำไปใช้ สัญญาณที่ 4 ดูจากการขอบคุณ คนที่อยากเรียนจริง ๆ จะขอบคุณอย่างจริงใจ เขาเห็นคุณค่าของสิ่งที่ได้รับ
เขารู้ว่าเวลาของเธอมีค่า แต่คนที่ไม่อยากเรียนจะคิดว่าการที่เธอสอนเป็นเรื่องธรรมดา เป็นหน้าที่ของเธอ ไม่มีการขอบคุณ สัญญาณที่ 5 ดูจากการแสดงผลลัพธ์ คนที่อยากเรียนจริง ๆ จะนำสิ่งที่เรียนไปใช้ แล้วกลับมาแสดงผลลัพธ์ ไม่ว่าจะสำเร็จหรือล้มเหลว แต่คนที่ไม่อยากเรียนจะหายไปหลังจากได้รับคำแนะนำ ไม่มีการติดตามผล ไม่มีการรายงานความคืบหน้า สัญญาณที่ 6 ดูจากการเสียสละ คนที่อยากเรียนจริง ๆ จะเต็มใจเสียสละเวลา พลังงาน หรือแม้กระทั่งเงิน เพื่อให้ได้เรียนรู้ แต่คนที่ไม่อยากเรียนจะต้องการได้ทุกอย่างฟรี ไม่ยอมเสียสละอะไรเลย คิดว่าการเรียนรู้ต้องไม่แลกกับอะไร สัญญาณที่ 7 ดูจากการเปลี่ยนแปลง นี่คือสัญญาณสุดท้ายและสำคัญที่สุด คนที่อยากเรียนจริง ๆ จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น แม้จะช้าแต่จะมีการเปลี่ยนแปลง แต่คนที่ไม่อยากเรียนจะยังคงเป็นคนเดิม มีปัญหาเดิม ทำผิดแบบเดิม แล้วมาขอความช่วยเหลือซ้ำ เมื่อเธอรู้แล้วว่าใครเป็นใคร ถึงเวลาที่เธอต้องตัดสินใจ หยุดเสียเวลากับคนที่ไม่อยากเปลี่ยน เริ่มให้เวลากับคนที่พร้อมเปลี่ยน หยุดสอนคนที่ไม่อยากเรียน เริ่มให้ความรู้กับคนที่หิวกระหายความรู้ หยุดช่วยคนที่ไม่อยากช่วยตัวเอง เริ่มช่วยคนที่พยายามช่วยตัวเองแล้ว เพราะพลังงานของเธอมีจำกัด เวลาของเธอมีค่า ถ้าเธอใช้ไปกับคนผิด เธอจะไม่มีอะไรเหลือให้คนที่ใช่ ในโลกนี้มีคนสองแบบ คนที่อยากเปลี่ยนแปลง และคนที่แค่อยากให้คนอื่นเปลี่ยนแปลงแทน คนที่อยากเรียนรู้ และคนที่แค่อยากได้คำตอบสำเร็จรูป คนที่อยากเติบโต และคนที่แค่อยากได้ความช่วยเหลือ เธอเลือกได้ว่าจะใช้พลังของเธอกับคนแบบไหน ในสามก๊ก ขงเบ๋งเลือกที่จะสอนแค่หลิวเป่ย ไม่ใช่เพราะหลิวเป่ยฉลาดที่สุด แต่เพราะหลิวเป่ยอยากเรียนรู้ที่สุด เขาเต็มใจเสียสละ เขาฟังคำสอน เขานำไปปฏิบัติ ผลที่ได้หลิวเป่ยกลายเป็นจักรพรรดิและขงเบ๋งกลายเป็นนักปราชญ์ที่โลกจดจำ แต่ถ้าขงเบ๋งไปสอนคนที่ไม่อยากเรียน ประวัติศาสตร์จะเปลี่ยนไป และโลกจะสูญเสียความยิ่งใหญ่ ดังนั้นวันนี้เอาไปปฏิบัติ เมื่อมีคนมาขอคำแนะนำให้ดูก่อนว่าเขาเป็นคนแบบไหน เขาถามคำถามแบบไหน เขาเคยลงมือทำไหม เขาเต็มใจเสียสละไหม ถ้าเขาไม่ผ่านการประเมิน ให้คำแนะนำแบบสั้นๆ ก็พอ อย่าลงลึก อย่าเสียเวลามาก เก็บพลังไว้สำหรับคนที่สมควร ถ้าเขาผ่านการประเมินให้เต็มที่เลย สอนด้วยใจ แบ่งปันความรู้ เพราะคนแบบนี้จะนำสิ่งที่ได้ไปใช้จริง จงจำไว้ว่า การปฏิเสธคนที่ไม่สมควรไม่ได้ทำให้เธอกลายเป็นคนเลว แต่ทำให้เธอกลายเป็นคนฉลาด การเลือกช่วยคนที่สมควรไม่ได้ทำให้เธอกลายเป็นคนเห็นแก่ตัว แต่ทำให้เธอกลายเป็นคนที่สร้างผลกระทบได้จริง เพราะในที่สุด คนที่จะเปลี่ยนโลกไม่ใช่คนที่ช่วยทุกคน แต่เป็นคนที่ช่วยคนที่ใช่อย่างเต็มที่ เมื่อเธอหยุดเสียเวลากับคนที่ไม่อยากเปลี่ยน เธอจะมีเวลาเปลี่ยนคนที่อยากเปลี่ยนจริง เมื่อเธอหยุดสอนคนที่ไม่อยากเรียน เธอจะได้สอนคนที่จะนำความรู้ไปเปลี่ยนโลก เมื่อเธอหยุดช่วยคนที่ไม่อยากช่วยตัวเอง เธอจะได้ช่วยคนที่จะช่วยคนอื่นต่อไป และนั่นคือวิธีที่ความดีของเธอจะกลายเป็นความดีที่ไม่รู้จบ แทนที่จะเป็นความดีที่ไม่รู้จักผล ดังนั้นจงเลือกให้ฉลาด จงให้อย่างมีสติ จงช่วยอย่างมีหลักการ เพราะโลกไม่ต้องการคนที่ช่วยทุกคน โลกต้องการคนที่ช่วยคนที่ใช่ และช่วยให้ได้ผลจริง